ผู้กองก็แบบอยากได้ผู้อยากได้แฟนแล้วใช่ปะแล้วสองคนนี้ก็มาช่วย
อ่า
support อ่ะโอ้ย
หุยโห
เฮ้ยมากเลยเฮ้ยอยากมีผัววะ
อ้าว
เอา
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอุ้ยตายแล้ว
สวัสดีค่ะ ตายแล้วอีก
ทำไมอ่ะ
ล่าเริงทุกทุก อี พี เลยงงมากไม่มีเรื่องเครียดเรื่องอะไรเลยเหรอ
อ้าวล่าเริง ล่าเริงแต่มีคนไม่ล่าเริง อี พี นี้มีคนแอบร้องไห้ร้องไห้เพราะพี่เจนนี่กีตาร์ไฟไม่อยู่แล้วหรือเปล่า
อาจจะเป็นไปได้
เออ
อาจจะเป็นไปได้เขาสงสารเพราะว่าเขาอยากมีซีน love scene แต่ว่ามันไม่มีเจนนี่กีตาร์ไฟคอยชงแล้ว
เขามีกันเองได้
เขามีกันได้เหรอ
เออเขาเศร้าเพราะเห็นอาจารย์อย่างหนูเดินมาหรือเปล่า
<laughs> อย่าพูด
เออเขาเจอหน้าอาจารย์แล้วเขาร้องไห้เลยดูหนู
ไม่ อาจารย์มาวิเดียวไม่ได้มีประโยชน์อะไร
แล้วงงมากอาจารย์คือหน้าโทรมมากดูดิ
อุ้ยแรงมากแรงนะ
เนี่ยดูสิหนูขอบตาดำมาก
แม่เขาตาดำเหรอเขาตาดำเหรอไอ้ดี
เออเลิกเลิกนายนิสัยแบบอ่านนิยายถึงตีห้าอะไรเนี่ย
หรือว่าหนู เอ้าคนมันอินเราดูอะไรเราก็อินเราอ่านนิยายเราก็อินเราดูซีรีส์เราก็อินอินแล้วเราก็ต้องปลดปล่อยแต่ความจริงขอบตาหนูไม่ดำขนาดนั้นหนูอาจจะจัดไฟผิดหรือเปล่าหนูจัดไฟช่วยแม่ไง
อินอะไรอีก หรอ
เออ
หน้าแม่ขาวแต่ขอบตาหนูดำนี่หรอ
<laughs> หน้าก็มันชัดขึ้นไงมันชัดขึ้นหรือว่าไง
งงรอยสิวหนูก็คือ
อุ้ยแรงอ่ะ
ไม่สวยไม่เหมือนแม่
อืมไหนดูไหนดูเออแต่มันไม่เห็นนะ
เออมันสวยไหมล่ะ
เออเอออ่ะใช้อะไรเนี่ยพูดสิใช้อะไรเนี่ยพูดหน่อย
ฮะ ดูเจ้าอีกแล้วถ้าแม่มีอะไรแนะนำ
เอาเลย เอาเลยคนคำแนะนำเป็นสิ่งที่ดีเราต้องแบ่งปันกันสิ่งดีๆเราต้องแบ่งปันกัน
นี่ไงหนูนี่นามิบีบีครีมค่ะบีบีครีมซองดำในตำนานจะหนูอันนี้สูตรใหม่เป๊ะกว่าเดิมล็อกผิวเป๊ะตลอดทั้งวันจะหนูนี่สูตรใหม่เป๊ะกว่าเดิมนี่เขาบอกอยู่เนี่ยเห็นไหม
ว้าว อ่า
คุมมันกว่าเดิมเห็นไหมหนู
เอ้ยปัง
ปกปิดคุมมันกันแดดอ่ะหนูลองดูนี่ล็อกผิวเป๊ะตลอดทั้งวันนะหนูนะ
โอ้ย แม่แต่หนูปกติหนูหนูแต่งหน้าไม่เป็นนะ
หนูแค่แบบตบเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยตบตบทุบทุบทุบปัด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 อะไรอย่างเงี้ยหนูวิธีมันไม่ยากหนู
สี่ศูนย์สอง
ใช่เขามีเบอร์ศูนย์สองแล้วก็เบอร์ศูนย์สามหนู
เออเออเออของหนูเหมาะกับสีอะไรแม่หนูอาจจะต้องเป็นศูนย์สองปะ
เออหนูเป็นศูนย์สองมา
อ่ะเดี๋ยวดูลองศูนย์สองนะ
เออหนูเป็นศูนย์สองมาอ่ะหนูลองหนูลองดูอ่ะทากับข้อแขนหนู
นี่ตรงนี้ปะ
เออเป็นไงเป็น
เฮ้ย เอาดี
เออเห็นไหมเออเออ
ไอ้หนูว่าศูนย์สอง
อุ้ยสีหนูเวอร์
หนูว่าศูนย์สองหนูได้เลย
ใช่ศูนย์สองคือหนู
รูขุมขนที่มือหายไปเลยอ่ะ
เอออ่ะหนูลองทาไปกับหน้า
หรอมัน
ได้ก็หนูก็แต่งหน้าทาไปเลย
หนูแค่ดูกระจกนะอ่ะตรงนี้ไม่เป็นรอยดำแม่ลองแตะแตะอ่ะอ่ะแตะแตะแตะหน่อยแล้วก็แบบอ่ะตรงนี้หน่อย
เอออ่ะอ่ะแปะแตะแตะไป นามิบีบีครีมของเขาเนี่ยเนื้อครีมอ่ะเขาจะเปลี่ยนเป็นเนื้อแป้ง matte ทันทีที่เกลี่ยลงไปเลย
อ่ะไม่เชื่อหรอกขอลองเลยอ่ะไม่เห็นรอยดำนะ
เออ เออเลิศหน้าไม่มันด้วยเนี่ยมันมันแบบเออผิวสวยเป๊ะสไตล์ matte ในขั้นตอนเดียวเลยนะหนูนะพอหนูทาลงไปปุ๊บยังไงปกปิดเพิ่มมากขึ้นช่วยคุมมันเพิ่มมากขึ้นเห็นไหมหน้าหนูเริ่มไม่มันเดี๋ยวทาตรงจมูกอะไรอย่างงี้ไปด้วยมันก็
โอ้ย เออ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 
คุมมันได
อาจจะเป็นไปจะเป็น้ไปได้
กันแดดได้ด้วยจะหนูถ้าหนูแต่งออกข้างนอกก็คือ ที่สุด
แต่มันเป็นซองอ่ะมันเลิศนะ
เออก็พกติดตัวไปเลย
เออ
หนูคิดว่าเมื่อวานหนูเป๊ะแล้วพอหนูมีนามิบีบีครีมหนูก็จะเป๊ะกว่าเดิมหนูก็จะคือคนใหม่เหมือนนามิบีบีครีมสูตรใหม่ปังจากปุริเย่จ้ะ
ปูริเย่วาตานาเบะไอโกะซังหนูไปซื้อเลยที่ไหนแม่พูดออกมา
เออ อุ้ยดีใจจังวันนี้หนูไปซื้ออ่ะ
<laughs>
หนูหนูไม่เอาของแม่เหมือนครั้งที่แล้วแล้วว่าใช้เบอร์ศูนย์สองเข้ากับหนูนะหนูไปซื้อได้เลยที่เซเว่นเขามีขายทุกสาขาเซเว่นอีเลฟเว่น
อืม เออ เซเว่นมีไกลบ้านมาก
โอ้ยหล่อจริงปะ
เซเว่นมีทุกที่บนโลกค่ะ
เขามีเบอร์ศูนย์สองแล้วก็เบอร์ศูนย์สามหนู
เออเออเออ
เขามีอีกหลายช่องทางให้ซื้อหรือจะซื้อกับตัวแทนจำหน่ายก็ได
อุ้ย อ่าตัวแทนจำหน่ายคือทางเลือกของหนูเลย
้ หนูสั่งได้เลยเขามีตัวแทนจำหน่ายค่ะซื้อได้ตลอดเวลาสี่สิบเก้าบาทจ้ะหนู
ถูกมาก
เออ
ถูกมาก
ถูกสุดแน่นอนแต่ถ้าใครใช้เบอร์ศูนย์สามนะคะก็สั่งซื้อทางออนไลน์ของแบรนด์นามิได้เลยค่ะอื
อ่าปังเลยงั้นต่อไปก็คือนั่ง
ม
รีแอค ก็คือกล้องจะซูมแค่ไหนหน้าหนูก็เป๊ะตลอดเว
เป๊ะกว่าเดิมโอเคพร้อมสวย
อ่ะ แล้วก็คือ
เอออ่ะสวยคู่เดี๋ยวหาว่าเห็นกับตัวอีก
โมโหวะปิดไฟดวงนี้ดิ
โมโหนะ <laughs> อันนี้ต่อเออหนูหนูไม่ต้อง
ดู <laughs> เลยค่ะ สารวัตรไทยหนูพร้อมแล้ว
หนูหนูไม่ต้องโมโหเดี๋ยวเรามาดูแบบแบบเออมีใครโมโหมีใครเศร้าอะไรอยู่ใน อี พี นี้ไหมตื่นเต้นน่ะ
เออเดี๋ยวเราให้เขาใช้ความรู้สึกแทนเรา
เออเออเออโอเคมา อุ้ย
สองทีสองอุ้ย
ย้อนเหรอ
สารวัตรตอนมัธยม
ไอ้บ้า หรอเด็กมัธยมมันนี่ไง นี่ไงเด็กมัธยมมันน่ารักอย่างนี้ไง
เออ
เดี๋ยวเขาไปไหนงานอะไรอ่ะ
หลังจากที่งานคอนเสิร์ตสครับวันนั้นอะ
น่าจะงานคอนเสิร์ตสครับ
กูตามหามึง
ไม่ใช่
ใช่งานคอนเสิร์ตสครับที่เจอกันไง
ทุกงานที่สครับไปเล่นแล้วกูก็ได้เจอคนหนึ่งแม่งโคตรเหมือนมึงเลย
ไม่ใช่ เออนี้ไปตาม
อ๋ออ๋อที่ไปตามอ๋อที่นั่งไปตามคอนเสิร์ตสครับหลายๆที่
เออ แบบอยากเจองี้
เออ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 
ว่าไง
ไงมึง เจอไอ้ยิ้มหวานของมึงไหม
ไม่เจอเลยว่ะ
โอ้ย
กูหาทั่วคอนเสิร์ตแล้วเนี่ย
โอ้
หุ
แต่ไม่
ย
ย
เอาฟาวเลยนะ ตอนนั้นกูเริ่มถามตัวเองว่าทำอะไรอยู่วะ ทำไมต้องพาตัวเองมาผิดหวังซ้ำๆแบบนี้
โห
ถึงเวลาที่กูต้องตัดใจจากมึงสักที
ลงทุนแบบมาก
แล้วไปทุกที่
ดังอีกมา หยุด กีตาร์เบสขึ้นไปพร้อมกัน
เออหุยโหดเหมือนกันนะ
เร็วกว่านี้ ดังอีกนะครับ ขึ้นเสียงให้หมดเลยเบสกีตาร์ขึ้นเสียงให้หมดเลย
ดังอีกลีพร้อม
ไม่ไหวด้วย วันนี้คิวซ้อมชมรมดนตรีไม่ใช่เหรอ
ก็ทางนี้ก็ต้องรีบซ้อมไปโชว์งานทูยูเหมือนกันน่ะ นี่อุตส่าห์ไม่ใช้ไมค์แล้วอะ
ไอ้วัดมึงเคลียร์ดิ
ใครเคลียร์เลย
เฮ้ย
เออไอ้วัด มีเรื่องจะปรึกษาว่ะ
กูว่าแล้วไง ทำไมมึงดูออกง่ายขนาดนี้วะ
<laughs> ก็อยู่ด้วยกันมาตั้งนานแล้วปะ
เอออึดอัดชิบหายเนี่ย คือฝั่งกูแม่งซ้อมไม่ทันว่ะกูว่าจะมาขอเวลามึงเพิ่มหน่อยอะ จากวันเว้นวันเป็นกูสองวันมึงวันหนึ่งได้ปะ
แรงมาก
กูสามมึงหนึ่งวันอยู่เลย
ฮะมึงจะบ้าเหรอกูเพิ่งบอกว่ากูซ้อมไม่ทัน
กูเลยไม่พูดนี่ไง
แต่มึงพูดไปแล้วนี่ไงไอ้วัด มึง
นี่ การสงบศึก มึงพูดเลยนะว่าถึงห้องจะไม่คุยเรื่องงาน กู
เฮ้ย
อุ้ยเขาไปกดที่ห้องแล้ว
คุยวันหลังได้วะ
อุ้ยน่ารักอุ้ย
โอ้
ใครเอาโฟมกูไปไหนวะ ลิง ไปนี่ไปครับโอเค
อุ้ยน่ารักอ่ะ
เออ
กูมันหมดโปรแล้วนี่
เปล่าเลย
เพราะกูก็เห็นว่าแม่งชอบมีคนเอาโลชั่นกูไปใช้เหมือนกัน สงสัยผิวจะดี
โอ้ย
มึงยังไม่ล้างหน้าเลยนะ
โอ้ยมากเลย
สะอาดเลยเหรอ
อืมแปรงฟัน
โอ้ย อยากมีผัววะ
ไอ้วัด
เออ
ไม่คุยเรื่องงานแล้วมึง
นอนไม่หลับอ่ะ เล่นกีตาร์กันสักเพลงปะ
อุ้ย
กูอยากฟังเพลงทุกอย่าง
อุ้ยเขาตามใจทุกอย่างเลยนะ
ไม่เล่นเลยกูจะเล่นเดสก์ท็อปเลย
อ้าว
อ้าวไม่ตามใจ
ใช่สิ วันนี้กูหมดโปรแล้วนี่
อืม
ที่เมื่อก่อนอะนะ อยากเล่นเพลงอะไรอยากฟังเพลงอะไรก็เล่นให้หมด
พูดมากมึงเล่นเองไหม
โอ้ย
เออได้เอามาเลยเอามาดิ
ล้อเล่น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 
เมื่อก่อนอะนะ เถียงกันมากสุด ก็เรื่องวันนี้จะกินอะไรแต่มึงดูเดี๋ยวนี้ดิอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยอะ
น้องมันซ้อมอยู่บนห้องแอร์ดีๆอ่ะมึงไปล่ากเขาลงมาซ้อมกัน
ไม่เป็นนี้จะเป็นซ้อมใต้สะพานพระรามแปด
จะมองมึง
ไม่เป็นไรหรอก
น่าสนใจ
น่าสนใจ
เดี๋ยวกูไปคุยกับน้องๆเอง น้องเขาคงเข้าใจแหละ
ผู้กองเป็นไงบ้างวะ ใกล้แข่งแล้วอ่ะจำท่าไม่ได้เลยพี่
ไม่ใช่ กูถามเรื่องพี่มินนะไงบ้าง
ชอบนะชอบอะไรอย่างงี้นะ
เหรอ
แบบ
ห้องแต่ถ่ายโปรไฟล์วันนั้นอะ
ผู้กองก็แบบอยากได้ผู้อยากได้แฟนแล้วใช่ปะ
ไม่เจออีกเลย
อ่า
แล้วสองคนนี้ก็มาช่วย support อ่ะ
ไม่มีเอาขนมเอา
หนู
ชอบแบบ
รีมูเวอร์มาให้ฟอยจี
เป็นหนูไง
มันมันเลิศนะ
ขอจับลงเนี้ยมีปะ
ไม่มีเลยพี่
เอ้ย
ถ้าไปในวัดนะป่านนี้แม่งพาไปเทสผ้าปูเตียงกันแล้ว
อ้าวบอสทำอะไรอ่ะ
อุ้ย
<laughs>
อากาศดีนะ
แต่ว่าเหงื่อบอสไหลเยอะมากเลยนะ
พวกกูไป เช่าห้องซ้อมข้างนอกมา
อ้าว
เอาโอ้นี่ไงที่เขาห่างกัน
มึงว่ากูอยากไปแล้วมันจะได้เอาเวลาไปโฟกัสชมรมไง
อุ้ยงอนงอนนะงอนน่ะ
หน้าเป็นตูดเลยนี่ดิ
โอ้ย
โอ้ย
คิดถึงเหรอ
ยังไม่ทันไปเลยอ่ะ
สองอาทิตย์เลยสองอาทิตย์เลย
โอ้ย
ไม่น่าจะตายเดือนหน้าซะหน่อย เดี๋ยวกลับมาแล้ว
ดีนะ
โอ้ย
อุ้ย
งอแงงอแง
อุ้ย
เพราะคำพูดพี่ดิมวันนั้นเลยนะเว้ย กูเลยไม่ยอมแพ้เรื่องมึงอะ
โอ้ย
โอ้ยเอานึกว่าเจอแวบๆอย่างนี
กูสมัครเรียนที่นี่
คิด้ไปเองเขาบอกว่าเหมือนไง
เพราะว่าที่นี่เป็นที่ที่กูได้เจอมึง และกูก็ได้เจอมึงจริง
love scene สิ
โอ้ยแล้วก็คิดเหมือนกันเลยอ่ะ
ไองานที่มึงพูดอะ
สักหน่อย
ก็
เออ
สักหนึ่ง
คืองาน ทูยู เหรอวะ
อืม โอ้ไม่เป็นไรนะ
โอ้ยควายน้อยของจริงเวอร์
พี่แกให้เป็นเหตุผลของแกละ
ออกไปเดินเล่นข้างนอกกันปะ
ออย
ถ่ายเดี๋ยวเก็บไว้หรอ
เฮ้ย
เออ
หาอะไรของมึงเนี่ย
กูจะเก็บไว้ดูตอนมึงไม่อยู่
โอ้ย
เร็วพูดอะไรหน่อย
อะไรหน่อย
พูดอะไรก็ได้อย่างอื่นนะ
อ๋อยังไม่ไปเดี๋ยวเดี๋ยว่ไปเช้านี้อาจจะไปวันนี้
ยังอยู อ๋อเหรอ
เดี๋ยวกลับมากิน
โอ้ย
นี่แป๊บหนึ่งแล้วครับมันไกลกันขนาดนั้นเลยเหรอ
ชิมสิ
ก็แค่ห่างนิดหน่อยก็คิดถึงแล้วรักมากคนรักมากเข้าใจไหม
อืม นี่กูยังไม่เคยบอกมึงใช่ไหมว่า
งง
หนูไม่เข้าใจอะไรหรอ
มึงแม่งทำมาม่าโคตรอร่อยเลย
อืมเข้าใจเลย
เป็นเพราะมันรถใหม่เปล่า
ไม่ใช่รสใหม่หรอกใส่ใจเปล่า
<laughs> เฮ้ยไอ้บ้า
กินที่ไหนก็ไม่เห็นอร่อยเหมือนมึงทำเลย
จริง ต่อให้คลุกน้ำปลามานี่ก็จะบอกว่าอร่อย
ถ้าเขาทำให้อ่ะนะ
เออ
ลืมอะไรอีกปะเนี่ย
ลืม
เว้ย
ลืมจับนมอยู่
สารวัตร
นมกูช้ำหมดแล้วเนี่ย
เออ
ทำไมอ่ะ จะให้กูจับนมหรือว่ามึงจะให้กูจูบไปลงกันแน่
อุ้ยทั้งสองอย่างเลยค่ะ
เอ้ย
จูบให้ล้มเหรอ กูเห็นมึงพูดมาหลายรอบแล้วนะ
เออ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 
กูไม่เห็นได้ลงสักทีเลย
อืม
ท้าเหรอ
ท้า
ท้าทาย
ท้าเลย
ล้มเลยปะล่ะ
เอ
เอ้ย
ย
โอ้ยโอ้ย ต่อกินข้าวได้มาต่อกินข้าว
อยากล้มไม่ใช่เหรอ
เอ้ยเขาไว้กินข้าวเขาอ้าว
ไอ้วัดกูมารับแล้ว
โอ้
อืม
อีพี่ดิมมาทีอย่าโอ๊ยอยากเห็นมากกว่านี้
มีเวลาอย่าลืมโทรหากูนะ
ไม่มีหัวโทรปะ
เหงาแล้วน้องเหงาแล้ว
เหม่อเลยอ๋อ
เหม่อเลย
ชอบข้าวตังว่ะ
เออ
ถึงอ่ะ โทรหาเขาดิ
คุยกันแล้ว ถ้ามันว่างอ่ะเดี๋ยวมันก็โทรมาเองแหละ
แฟนอ่ะไม่ได้มีไว้อยู่ด้วยกันตลอดเวลา
เออ
แต่มีให้รู้ว่ายังมีใครสักคนที่รักเรา
คุยกันแล้ว ว่าต่างคนอ่ะต่างโฟกัสเรื่องงาน จะได้มีสมาธิ
โอ้ยแต่หนูนะหนูเศร้ามาก
แต่เวลาพี่เจนนี่เหม่อไม่ได้คิดถึงแฟนนะ
ไม่กินอะไร
เป็นบ้าเป็นบ้า
กินได้ปะ
เอาเลย
โอ้ย
ไม่มีเขาแล้ว
ตื่นมาไม่เจอเธอ
โอ้มันเศร้าเลยว่ะโอ้รักกันอะไรขนาดนั้นหรือจริงๆคนมีแฟนเขาเศร้ากันแบบนี้จริง
เราก็ไม่อาจรู้
ๆหรอ
เป็นไงมาไงมึงมาซ้อมลีดที่สนามบอล
เพราะพี่ไทยดิพี่เขาอยากให้ลองกับบรรยากาศจริงอ่ะ
เออวันนี้พี่มินของมึงอ่ะมันมาซ้อมบอลที่นี่ด้วยนะทีมคณะกูเจอกับทีมพี่มิน
ว่าไงพี่
เอาวันนี้มึงก็ แกล้งไปลงไปเลยไงวัดใจกันไปเลยวันนี้
อีกแล้ว
วิ่งอยู่เนี่ยมึงเป็นลมอ่ะ พี่มินเข้ามาพี่โอ้เป็นไรไหมครับเป็นไรไหมครับ พี่มินเอออย่างนี้เลย
ไม่เอาแล้วพี่ พี่เขาจะชอบผมอ่ะชอบผมไปนานแล้ว
โอ้ย
ง่ายจังวะ
เอาจริงๆฉันฉันลุ้นคู่นี้แล้วเหมือนกันนะ
มันน่าลุ้นแล้วเนาะ
ผมไม่โชคดีเหมือนพี่วัดอะ
ยิ้มนะ ยิ้ม
อุ้ยเป็นลมจริงป้าหน้าดู
โอ้ยหน้าซีดหน้าซีด
จะลงแล้วยิ้ม ดี
โอ้ย
เฮ้ยผู้กองไหวหรือเปล่าหน้าซีดเชิญอ่ะ
ไหวครับ
ดีแน่นะ
ไม่เป็นไรครับ
ซีดจริงหรือว่าแต่งหรือว่า strategy ไอดี
เหรอ ซีดจริงดิเขาไม่เขาไม่อยากจะยุ่งแล้วไง
อ่าหุยหุ่นดีขนาดนี้เลยเหรอ
เรื่องผ่านไปแล้ว นักรบมันต้องย่อมมีบาดแผลบ้าง แต่ปีนี้เบาได้เบานะพี่
เยี่ยบอลเฮ้ยภาพเดิมเลย
ภาพเดิม
กูเรื่องพ่อมึง ขอโทษขอโทษ
โอ้ย
กองกองกอง กอง
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย อุ้ยมาโรงพยาบาลเลยอ่ะ
อุ้ยเขาจะรู้ไหมอ่ะว่าพี่มินมาช่วยอ่ะ
เออพี่
พี่มินมันน่ารักนะ
เออ
ฝืนละพี่เป็นคนพาผมมาโรงพยาบาลอ่ะขอโทษนะเว้ยที่ทำให้วุ่นวายอ่ะ
โอ้ยอุ้ยเป็นกูเวอร์
ผู้กอง มึงเป็นไรวะช่วงเนี้ย
เปล่านี่ไม่ได้เป็นไร
ตั้งแต่มึงเข้าลีดอะ มึงแม่งก็แปลกไป
ก็ดีไม่ใช่เหรอ พี่ก็จะได้เตะบอล
เออ
จะได้ไม่มีน้องอย่างผมไปกวนใจ
โอ้ย
เป็นกูอีกหนึ่ง ประชดเก่ง
เป็นแล้วว่า
อุ้ย
เอาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูกลับมานะ ผู้กอง
เขาเห็นตลอด
ที่กูไปเตะบอลทุกคืนเนี่ยกูรอมึงมาด้วย แล้วแม่งไม่เคยมา
โอ้ย
แต่งหน้าลอยไปกูไปซื้อรีโมเวอร์ให้ แม่งก็ปั่นจักรยานหนีกู
อุ้ย
สรุปมันเป็นไร
พี่มาทำอะไรอย่างนี้เลย
ก็รู้แล้วนี่ว่าเขาชอบ
เลิกยุ่งผมเถอะ
อุ้ยสับ
คนแอบชอบมันเจ็บนะเว้ยแล้วเมื่อไหร่พี่จะชอบผมวะ
เออ
วิ่งตามคนเดียวมันเหนื่อยนะเว้ย
ไม่
งั้นอะ จะ move on แล้วนะ
อันนี้ไม่ใช่กูละ
ไม่ใช่เออมูไม่ได้อันนี้มูไม่ได้
มันจะให้กูมาหอมแก้มมึงมาสวีทกับมึงมันใช่หรอวะ
ใช่
ไม่แปลกอะ
พี่หมายความว่าไงเนี่ย
กูพูดขนาดนี้แล้ว มึงยังไม่เข้าใจเหรอ
โอ้ย
ผมยังไม่แน่ใจผมยังเป็นน้องพี่อยู่ไหมอะ
เออมึงเป็น
โอ้ย
เป็นไม่ได้มานานแล้ว
เป็นไม่ได้มานานแล้ว เฮ้ย
ตรงนี้มันน้อง
เออ
ตรงนี้ดิ
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย อุ้ยเปิดดูคลิปคลิปที่แอดที่
ที่ถ่ายที่ถ่าย
ไหนอยากเห็นคลิปแล้วว่า
แล้วเขาไม่ได้เปิดทันทีที่ถ่ายเสร็จหรอ
เขาเก็บไว้เปิดดูไง
โอ้ยนี่ไงนี่ไง
ให้ร้องเพลงสักเพลงนะ กูร้องเพลงไหมกูร้องตะครับอีกอะ เบื่อตายแล้วเนี่ย งั้น เดี๋ยวกูเล่าเรื่องที่กูไม่เคยบอกมึงดีกว่า มึงรู้ปลายท้าย วันที่กูกลับมาเจอมึงครั้งแรกอะ กูไม่ร้องไห้เลยนะเว้ย
อุ้ย
จะไปร้องได้ไงกูแพ้มันในแมนทั้งพันหนึ่ง กูบอกแมนว่า กูกลับมาเจอมึงอีกครั้งอะ กูต้องให้ตังค์มัน แต่ก็
อย่าเพิ่งตลกสิ
ได้ให้ก็ดีแล้วแหละ มีอะไรอีกปะวะ กูจะเคยบอกชอบมึงครั้งเดียวก็ ตอนในคลิปรอยยิ้มเองอะมึงบอกชอบกูกลับครั้งเดียวแล้วมึงก็ไม่บอกกูอีกเลย
อืม
ที่เหลือก็มีแต่กวนตีนกวนตีนกวนตีนกู สวัสดี กูไม่พูดแล้ว
ว้า
แป๊บนึง ไม่พูดแล้ว
โอ้ย
เอา
เดี๋ยวไว้ กลับมาบอกเองดีกว่า
โอ้ย
โอ้ย
แต่พอไม่มีมึงจริงๆอะนะยอมทุกอย่างเลยนะเว้ย
อืม
กูคิดถึงมึงมากเลยอะไอ้วัด
โอ้ย
กูโคตรคิดถึงเลย
เฮ้ย
โอ้ย อะไรโอ้ย
โอ้ย
พี่ไทย
โอ้
เอา โอ้ย
กินไหมเดี๋ยวพี่พาไปเลี้ยง
โอ้ไม่ว่างเหรอพี่ มีซ้อมลีด
แม่ แต่เป็นลีดแล้วชายติดนี่ไม่ไปเลยนะหมูกระทะซ้อมลีดหรือซ้อม โอเคโอเคดียังไม่เปลืองตังค์ไปเจอกันน้อง
เจอกันพี่เอาหน้า
เดี๋ยวไปทำแผลที่ห้องพยาบาลคณะแล้วเปล่า
อืม
อ๋อ มันจะดีเหรอ ไปเลยไหม หมูกระทะ หมูกระทะ หมูกระทะมันแสลงกินได้ไงเล่า แสลงแล้วแผล เจ็บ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 
เจ็บจริงไหมเนี่ย เมื่อกี้ยังไม่เห็น
เจ็บเจ็บเจ็บโอ้ยโอ้ยโอ้ยโทษทีนะโอ้ยเจ็บ โอ้ย
ใช่ปะเนี่ย
ฮัลโหล วันนี้เนี่ยพวกมันซ้อมใหญ่กันอยากได้คนดู กูก็เลยสุ่มเบอร์มั่วว่ะ
อืม
ดันได้เบอร์มึงเพราะฉะนั้นมึงก็สละเวลาดูหน่อยก็แล้วกันนะ เล่นดีๆอย่าทำให้คนดูเขาผิดหวังล่ะ หนึ่งสองไป
อุ้ย
อุ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย
เธอทำทุกๆอย่าง เธอทำทุกๆทาง มันทำให้ฉันนั้นรู้ดีว่า เธอเป็นเช่นไร
โอ้ยอะไรอ่ะ
แม้เธอจะมีใครไม่สำคัญ
โอ้ย
แค่เพียงเธอมอง มาที่ฉัน
โอ้ย
ก็พอจะอยู่ใกล้ แม้เธอ
โอ้ย
จะมีใคร
เฮ้ยมันร้องเพลงต่อได้อีกมันแบบ
ไม่สนใจ แม้ความเป็นจริงจะเป็นเช่นไร ไม่รู้แค่มีเธออยู่ ในใจ แม้เธอจะมีใคร
ใคร
ไม่สนใจ
ไม่สนใจ
แม้ความเป็นจริงจะเป็นเช่นไร ไม่รู้แค่มีเธออยู่ ในใจ
แม้เธอจะมีใครไม่สำคัญ
มีแฟนคนแรกก็ต้องเป็นรักทางไกลแล้ว
สาทรกับลาดพร้าวมึงเรียกว่ารักทางไกลเหรอ
คิดถึง ถึงเหมือนกัน
เฮ้ยอะไรอีกอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเป็นไรอ่ะ มึงต้องมาลองแทน
ขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่งานฟุตบอลประเพณี ทู ยู ฟุตบอลพี่ดนตรีน้องหนึ่งสองสาม
โอ้ย
ขอตัวเนสสู้เว้ย
เมื่อไหร่ไทยมันจะมาวะ
ผมว่าพี่ไปเชียร์พี่วัดเถอะเดี๋ยวเนี้ยเมาอยู่พี่
อุ้ยอะไรอ่ะ
เออ คืออะไรอ่ะ
แล้วทางไกลอะไรอีกอ่ะ
สาทรกับลาดพร้าวคืออะไรอีกอ่ะ
ไม่ไกลจ้ะ
ทางด่วนก็มี
ไกลกว่านั้นฉันไปมาหมดแล้ว
ไปมาหมดแล้ว
ไปกลับเวอร์แต่ทำไมต้องไกลอีกงง
ยังไกลอีกเหรอ
อะไรอีกอ่ะโอ๊ยนึกว่า happy แล้วปะก็ใน
หรือเมื่อกี้คิด
ในเรื่องวันรุ่งขึ้นก็ต้องเป็นวัน
วันที่เจอกันเพราะว่าเป็นวันแข่งก็ต้องเจอ
เออ ยังไงอ่ะมีใครโทรเขามาบอกอีกไหมวะเนี่ย <laughs> ยังไงอ่ะ
<laughs> จะมีใครโทรมาไหมเหรอ
ยังไงอยากรู้แล้วเนี่ยเหมือนทุก อี พี อะเหมือนจะเคลียร์ในตัวเองหมด
เออ
แต่ teaser ทำให้ให้แบบ
มีอีกเรื่องหนึ่งเหรอนึกออกปะเป็นแบบตอนต่อไปจะมีอีกเหรอประเด็นอะ
เออ เออ
ไม่ว่า อี พี สุดท้ายจะต้องมีฉากแต่แต่งงานไหมเอ้ยดีถ้ามาขนาดเนี้ยมันต้องมีฉากแต่งงานแล้วนะ
เออ เออยังไงไหม มันจะปูจะเศร้ากันเอออันนี้ก็คนหนึ่งคิดถึง อี พี หน้าปุ๊บอีกคนหนึ่งก็ต้องคิดถึงแล้วทางไกลอีกมันยังไงอ่ะ
หรือว่า อี พี หน้าจะเล่า part สารวัตรบ้างว่าสารวัตรก็คิดถึงเหมือนกัน
อ๋อเหรอ
ไม่รู้อาจจะเป็นไปได้หรือเปล่า
เออไม่รู้อิจฉาผู้กองเหมือนกันเนาะผู้กองมิน
อีสานผู้กองนะโอ้
มินผู้กองโอ้ยทำไมน่ารัก
มีชอบ feeling อะไรอย่างงี้มากเลยอ่ะ
อยากมีแฟนเป็นรุ่นพี่ละหลังจากที่อยากแฟนอยากมีแฟนเป็นรุ่นน้องมาตลอด
อุ้ยแก่เลยนะอย่างนั้นอาจจะเป็นรุ่นพ่อแล้ว
อีสัส
อี พี ที่สามชอบซีนไหนที่สุดก่อนเลย
ให้หนูก่อน
หนูมาเลือกหนูมาเลือกซีนวิดีโอ
ที่ชอบเหมือนกัน อ่า
ซีนที่
อ่าลองฮะใช
สารวัตรอะวิดี่โอ
อันนี้ก็คือคิดอยู่เหมือนกัน
เออคือเรารู้อยู่แล้วว่าวินอะทายอะมันร้องได้อยู่แล้ว
อืม อืม
มันมันไปกับบทมันไปกับเรื่องมันอินมันอันเนี้ยเราโอเคมันเก่งแต่เราชอบมุมของสารวัตรตรงที่แบบถือโทรศัพท์แล้วก็ถ่ายวิดีโอให้แล้วแล้วก็พูดทุกอย่างอะบวกกับการตัดต่อที่เขาใช้ช่วยมันดีอะนะเออหนูชอบอันนั้นนะมัน
อืม อ่า อืม อ่า อืม เอออันนั้นชอบซีนใหญ่อันนั้นเลยตั้งแต่ติด
มันชอบให้ความมันความเขินนะแม่
ดีชอบชอบตั้งแต่ถ่ายเลยแล้วก็ต่อวิดีโอสารวัตรแม่ขอเลือกซีนโรงพยาบาลผู้กองกับพี่มินเพราะตรงนั้นน่ะมันมันมันเป็นแบบเปิดเผยความในใจอ่ะมันเฉลยทุกอย่างแล้วพี่มินก็ตามทำอะไรให้อย่างที่ผู้กองเคยคาดหวังแต่ผู้กองไม่รู้ไงรีมูเวอร์เอ่ยเตะบอลก็รอเอ่ยมันเฉลยอยู่ใน
อืม อืม อ่า
part นั้นหมดอะไรอย่างเงี้ยแล้วรู้สึกว่าเออ
อืมอืมอืม เหมือนมันมาเฉลยทั้งหมดทุกอย่าง
เอออยากเป็นผู้กองมีความรู้สึกว่าแบบผู้กองกับพี่มินน่ารักโอ๊ยพี่มินมันน่ารักขึ้นว่ะมันแบบ
อืมอืมอืม
มันอยากหยิกแก้มว่ะรอดูรอดู อี พี อี พี สี่
อี พี สี่ อี พีสี่มันจะยังไงมันจะมีเรื่องอะไรอีกอะมันมากลับมาแล้วว่า
ยังไง ยังไงอีกแล้วมัน มันจะ มันจะไกลขนาดไหนไม่รู้แต่ว่าเดี๋ยว อี พี หน้าก็คือถ้าใช่คนหนึ่งก็จะต้องแข่งดนตรีอีกคนหนึ่งก็ต้องแข่งลีดแล้วแต่น่าจะจบใน
อืม แข่งลีดอืมแต่
อี พี หน้าไหม
แต่ทายไม่ได้อ๋อหมายถึงเรื่องเรื่องที่แบบแข่งก็น่าจะต้องจบ
ไปถึงเรื่องนี้แข่ง อืม
อี พี หน้าแล้วแล้วอี
เออ
พี ห้าน่าจะเป็นเรื่องราวความ happy
เออได้รอดูนะคะเดี๋ยวอ่ะแข่งลีดหนูต้องไปแข่งด้วยปะ
หนูต้องไปแข่งด้วย
เอออย่าลืมเอา
หนูไปแข่งด้วย โอ้ย
นามิบีบีครีมไปแจกเพื่อนเพื่อนลีด
อ่าได้เลยปกปิดเพราะแข่งลีกคืออะไรกลางแดด
กลางแดดปกปิดหมดคุมมันกันแดด
อ่า ที่สุด
ไป
จริงๆอ่ะหนูเราควรให้ใครใช้รู้ปะ
ให้ใคร
ผู้กอง
ทำไม
นอนก็น้อยแข่งลีดกลางแดดมันต้องปกปิดถูกไหม
เออ เลิศอ่าฝากไปให้ผู้กองด้วยหนูจะเจอใช่ไหมแข่งลีด
ฝากให้ผู้กอง หนูเจอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูแจกเลยหนูงั้นหนูเอานี้ไปเลยนะ
อ่า ได้ฝากด้วย เออได้
โอเค ไม่ต้องซื้อแล้ว
เออ
อ่ะ
ไม่ อ่ะได้ไม่เป็นไร
อ่ะ
เดี๋ยวแม่ไปเป็นสวัสดิการคอนเสิร์ตแข่งดนตรีเจนนี่กีตาร์ไฟก็ต้องไงนี่อยู่ชมรมดนตรีเออเออก็รอดูเออ
อ่ะอ่ะ อ่ะก็ต้องมา จะมาอีกเหรอ อ่ะหรือว่าอาจารย์ก็ต้องมานั่งให้คะแนนไหม
โอเคไปแล้วฝากติดตามด้วยนะกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดทุกอย่างนะจ๊ะกดทุกอย่างเลยขอบคุณนามิบีบีครีมนะคะบีบีซองดำในตำนานนะคะสูตรใหม่เป๊ะกว่าเดิม
กดทุกอย่างเลย เท่านั้น
ล็อกผิวเป๊ะเนาะ
ผิวเป๊ะเลย
หน้ามันก็ทาจ้ะ
ถูกต้อง
อยู่กลางแดดก็ต้องทาจ้ะปกปิดไหนปกปิดสีเออ
ปก ปกปิดเลย ปกปิดเวอร์
เนี่ย
อืมอืม
<laughs> ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ